สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมวันนี้มาพบกันเช้าๆเลยนะครับผม ตัวนี้นะครับก็เป็นข้อเหวี่ยง ยืด5 มิลถาวรนะครับผมนี่ครับ การ2จังหวะน้ำมันเครื่องขึ้นทางเก่านะครับ พร้อมทำลิ่มเวทยาวตรงนี้นะครับ ไอ้ตรงเนี้ยมันจะช่วยกันปลายตรงเนี้ยขาดได้นะเนี่ยตรงปลายตรงเนี้ยเนี่ย มันชอบขาด 110i อ่ะ เวลายืด3 มิลก็ขาดแล้วนะครับมันเล็กนะครับ แกนมัน19 มิลเองนะครับผมนี่ก็เลยทำลิ่มยาวให้นะครับตัดกำลังจากปลายมาอยู่ตรงกลางข้อเหวี่ยงตรงนี้นะครับผม นี่ประเก็นไม่เกิน3 มิลใช้โซ่91 มิล นะครับผมหลายคนถามโซ่91ซื้อที่ไหนที่ร้านมีครับผมมีตั้งแต่88 89 90 91 92 93 94เลย นะครับผม ต่อประเก็นยันฝาสูบชนล้อหน้านั่นแหละครับผมถึงจะใช้ได้นะครับผม เวลายืดชักทีครับ <laughs> อันนี้ก็เป็นฝาคลัตช์มือนะครับผม ส่งมาเจาะได้นะครับวันสองวันเสร็จพร้อมส่งเลยนะครับงานเนียนๆนะครับผมนี่ ผมเชื่อมให้เองกับมือนะครับผมแต่ฝาตัวนี้ครับมี oil cooler ด้วยนะครับนี่ครับ <laughs> ลูกค้าสั่งทำ oil ด้วย ทำขึ้นอย่างเดียวแต่ว่าไม่ทำลงไม่ทำกลับขากลับน่าจะไปกลับที่ฝาสูบ นะตรงนี้มันก็ไปเลี้ยงข้อเหวี่ยงด้วย นะครับเนี่ยเลี้ยงข้อเหวี่ยงปกตินะ น้ำมันเครื่องขึ้นทางก้านทางเก่า ครับแล้วก็ตรงนี้ก็ไปเลี้ยงฝาสูบได้ไปลงฝาสูบได้นะครับ ก็แล้วแต่ คิดค้นกันนะครับผมตัวนี้ก็ นี่ เจาะประคองข้อเหวี่ยงนะครับใช้ลูกปืนนอก32นะครับผม นี่ก็กึ่งเกลียวให้นะครับผมนี่ ใส่ฝาจุกอุดได้พอดีเลยลองให้แล้วนะครับผม นี่ฝาจันไฟนะครับ แล้วก็เวทนะครับเวทลิ่ม นี่พอดีเป๊ะนะครับผมนี่ให้ดูความหนาก่อนอันนี้เวทลูกค้าส่งมานะครับนี่ครับนี่เห็นไหมริมหนานะ6 มิล ไม่ต้องกลัวขาดเลยนะครับ ก็จะอยู่กับชุดนี้ นี่ชุดนี้ปุ๊บ นี่หมุนหมุนหมุน นี่ครับใส่เวลาใส่ก็ใส่นี่ครับ นี่เอาริมให้ตรง นะครับผมเดี๋ยวก่อนต้องสองมือครับ นี่ปุ๊บ เห็นไหมนี่ชึบ สุดแล้วนะครับเนี่ยครับ แน่นปึ๊กนะครับผมไม่ต้องกลัวเลย ยิงน็อตให้แน่นอย่างเดียวนะครับเนี่ยยิงน็อตให้แน่นอย่างเดียว ครับ ถ้ายิงน็อตไม่แน่นเดี๋ยว มันจะดังนะครับผมแล้วก็จะขาดง่ายด้วยแต่ถ้ายิงน็อตแน่นแล้วไม่ต้องกลัวเลยนะครับผมขาดยากใส่กันคายด้วยก็ดีนะครับ อีกหนึ่งอย่างก็ ลูกสูบเสื้อสูบนะครับตีปอกยาวนะครับนี่ ปอกนี่ผมยาว25เลยนะปกติมันยาว18นะผมยาว25เลย คุมลูกไปเลยนะครับคุมลูกไปเลยนะครับวิ่งเฉียวๆเข้าเหวี่ยงนู่นแหละนะครับ นี่ หลบวาล์วให้เรียบร้อยนะครับผมใส่ประเก็นเอาประมาณ3มิลนะครับ ก็ 3-4 มิลนะใส่ได้นะครับใช้โซ่91นะครับ โซ่ก็สั่งทางร้านได้นะครับผมถ้าหาไม่ได้นะครับถ้าหาได้ก็หาใส่ก่อนเลยนะครับผม นี่ครับก็เสร็จพร้อมส่งให้นะครับผมชุด 110i ชัก 5 แปลงคลัตช์มือนะครับผม